ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอกลับแมนยูไหม อันโตนี่ปีกทีมแมนยูเปิดใจผ่านสื่อหนล่าสุดถึงอนาคตการค้าแข้งในซีซั่นหน้าหลังย้ายมาสร้างชื่อกับเรอัลเบติสได้อย่างน่าทึ่งภายใต้สัญญายืมตัวอันโตนี่ดาวเตะแซมบ้าถูกแมนยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากกุนซือดัตดึงเขามาจากอาแจ็คให้ย้ายมาร่วมงานกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวมหาศาลที่สามารถพุ่งขึ้นได้สูงสุด 86.3 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แต่เจ้าตัวประสบกับความยากลำบากในพรีเมียร์ลีก กระนั้นก็ดีหลังถูกปล่อยให้เรอัลเบติสยืมไปใช้งานจนจบซีซั่นนี้ อันโตนี่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นจากการยิงประตูได้ 4 ลูกและ 4 แอสซิสต์ในการลงเล่น 11 นัดจนเชื่อกันว่าทีมลูกหนังของลีกกระทิงดุพร้อมเซ็นสัญญากับเขาอย่างถาวรกระทั่งล่าสุดเมื่อ 27 มีนาคมสตาร์ชาวเมืองกาแฟเผยกับดาซานถึงอนาคตการค้าแข้งให้แฟนบอลได้ฉุกคิดหากพวกเขาจ่ายเงินมากขนาดนั้นเพื่อคุณมันก็เป็นเพราะคุณมีความสามารถและมีคุณภาพไม่ว่าผมจะไปที่ไหนผมจะพูดถึงยูไนเต็ดในแง่ดีเสมออันโตนี่เอ่ยผมซาบซึ้งสโมสรและเอริกเทนฮากสำหรับประสบการณ์การคว้าแชมป์ที่เราได้สัมผัสร่วมกันและสำหรับทุกสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ผมมีเวลาที่ยากลำบากกับที่นั่นแต่มันเป็นเรื่องที่ดีผมคิดว่ามันทำให้ผมเป็นอย่างที่ผมเป็นในวันนี้ที่ได้สนุกกับตัวเองผมมีความสุขกับที่นี่มากอันโตนี่ตอบข้อถามถึงเหตุผลที่เขาไปได้สวยกับเรอัลเบติสว่าน่าจะเป็นเพราะวัฒนธรรมในสเปนคล้ายกับบ้านเกิดของเขาผมพบตัวเองแล้วและมันน่าแฮปปี้ผมต้องการให้ครอบครัวของผมแฮปปี้เช่นกันแต่ละวันที่ผ่านไปผมพบว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับผมผมสนุกกับเมืองนี้รวมทั้งสโมสรและทุกสิ่งมันทำให้ผมนึกถึงหลายอย่างในบราซิลทั้งแสงแดดอาหารและผู้คนทั้งหมดนี้มีความสำคัญสำหรับคนอย่างผมซึ่งคุ้นเคยกับมัน ถกต่อสัญญาเหลวแมนยูตั้งราคาขายค็อบบี้ ไมนู แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์รายงานเมื่อ 27 มีนาคมว่าแมนยูไนเต็ดเจรจาขยายสัญญากับไมนูมานานเป็นปีแล้วนับตั้งแต่เดือนมีนาคม 2024 แต่จนถึงขณะนี้ทั้งสองฝ่ายยังตกลงกันไม่ได้และทำให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษมีแววถูกขายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้นอกจากจะต่อสัญญากับเด็กปั้นวัย 19 ปีไม่สำเร็จแล้วไมนูเองก็ไม่มีตำแหน่งในทีมตัวจริงเช่นกันนับตั้งแต่รูเบน อโมริมย้ายมาคุมทีมโดยนายใหญ่โปรตุเกสจับเขาลงเล่นในหลายๆตำแหน่งทั้งกองกลางและหมายเลข 10 รวมถึงเคยส่งเขาลงเล่นเป็นกองหน้ามาแล้วในเกมบู๊กับคริสตัลพาเลสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนกุมภาพันธ์ จากสถานการณ์ที่ไม่มีความแน่นอนในทีมของไมนูทำให้ผีแดงพร้อมขายเขาทิ้งในซัมเมอร์นี้โดยมีการตั้งราคาเอาไว้ที่หลัก 70 ล้านปอนด์ สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมอีกว่าเหตุที่ผีแดงพร้อมขายไมนูเนื่องจากสโมสรยังต้องประคับประคองสถานภาพทางการเงินให้อยู่ภายใต้กฎผลกำไรและความยั่งยืนอีกทั้งการขายเด็กในอะคาเดมี่ของสโมสรแลกกับการรับเงินจะเข้าข่ายรับผลกำไรแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย เอซีมิลานหวังที่จะบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับอังเดโอนาน่าผู้รักษาประตูของแมนยูไนเต็ดอดีตผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานข่าวจากฟิจิเคสแมนยูไนเต็ดได้ติดต่อขอซื้อโอมาโซเลตกองหลังของอูดิเนเซ่ซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ 33.3 ล้านปอนด์ข่าวจากเมสซาเกโรเวเนโตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของกองกลางอย่างค็อบบี้ ไมนูได้ข่าวจากกิฟมีสปอร์ตอย่างไรก็ตามไมนูยังคงเป็นตัวเลือกในการขายในช่วงซัมเมอร์นี้หากสโมสรยอมจ่าย 70 ล้านปอนด์ตามราคาที่เขาตั้งไว้ข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ 10 แข้งแมนยูต้องโละให้ได้ซัมเมอร์นี้ขอขอบคุณบทความจากบอบูผู้เล่นที่แมนยูไนเต็ดควรโละออกไปจากทีมให้ได้หลังจบฤดูกาลนี้ 1 เจดอนฟรีดอมซานโชถ้าเชลซีไม่ตุกติกอะไรก็น่าจะได้ค่าตัว 25 ล้านปอนด์จากทีมสิงห์บลูแม้จะขาดทุนย่อยยับแต่อย่างน้อยช่วยลดภาระค่าเหนื่อยได้เยอะ 2 มาคัส แรชฟอร์ดรายงานข่าวกล่าวว่าแอสตันวิลล่าอาจขอซื้อขาดในราคา 40 ล้านปอนด์ว่าแล้วก็ปล่อยไปเถอะนอกจากจะได้ค่าตัว 40 ล้านยังช่วยลดภาระการจ่ายค่าเหนื่อยได้อย่างมหาศาล 3 กาเซมิโร่ยอมยกเลิกสัญญาที่เหลือแล้วปล่อยฟรีไปได้เลยเพราะค่าเหนื่อยแพงมาก 4 คริสเตียน เอริกเซนสัญญากำลังจะหมดหลังจบฤดูกาลนี้พอดี 5 วิกเตอร์ ลินเดเลิฟสัญญากำลังจะหมดเช่นกันและคงจบแล้วล่ะไม่มีการต่อสัญญาใหม่อย่างแน่นอน 6 ไทเรลมาเลเซียเอริกเทนฮากเอาเงินสโมสร 13 ล้านปอนด์ไปแลกตัวมาแต่ชัดเจนว่าไม่มีประโยชน์ว่าแล้วก็เลหลังให้ไอโฮเฟนตอนนี้ยืมตัวไปใช้งานเขาไปเถอะได้มาสัก 4-5 ล้านก็ยังดี 7 อันโตนี่เข้าใจว่าไปอาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านบนเวทีลาลิก้าแต่เอากลับมาก็คงเหมือนเดิมนั่นแหละลดค่าตัวเหลือสัก 30 ล้านปอนด์บางทีเรอัลเบติสอาจรับไปอย่างถาวรก็เป็นได้ 8 ค็อบบี้ ไมนูถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีมาขอเอาไปเลี้ยงดูด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์จริงๆตามที่เป็นข่าวกรุณารีบปล่อยไปเลยไม่ใช่ไม่อยากเก็บไว้นะแต่เพราะตัวเลขมันสูงและคาดว่าค่าตัวไอ้หนูคงไม่น่าจะสูงไปกว่านี้อีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า 9 อองเดโอนาน่ามีข่าวว่ารูเบน อโมริมไม่ค่อยปลื้มดังนั้นลองไปถามที่อินเตอร์หรืออาแจ็กซ์ดูว่าสนใจจะเอาตัวกลับไปเฝ้าเสาไหมหรือมีทีมใดในลีกซาอุอยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ควรจะรีบขายแล้วหาซื้อนายทวารคนใหม่ดีกว่า 10 ราสมุส ฮอยลุนด์สากกระเบือที่ซื้อมาในราคา 72 ล้านปอนด์เรียนตามตรงว่าลดกระหน่ำซัมเมอร์สยองเหลือแค่ 30 ล้านยังขายยากเลยคุณแต่กระนั้นก็ควรปักป้ายขายเพื่อหากองหน้าตัวใหม่ที่ตีนพระกาฬกว่านี้ bonus track คิดดูนะครับถ้าหาทางโละออกไปได้สัก 5-6 คนแมนยูไนเต็ดน่าจะได้ค่าตัวเกือบๆ 80-100 ล้านปอนด์แถมลดภาระค่าเหนื่อยอีกบานตะไทยเลยสำหรับดิโก้ ดาโลกุนซือปีศาจแดงยืนยันออกมาแล้วในใจว่าไม่ได้มีไว้ขายนะครับ แมนยูแมนซิตี้จับมือคว้าตัวดาวเตะสปอร์ติ้งลิสบอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับการสนับสนุนในการคว้าตัวทรินเก่ากองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงซัมเมอร์นี้แข้งวัย 25 ปีซึ่งเคยถูกปล่อยยืมไปอยู่กับวูฟแฮมตันวันเดอร์หนึ่งฤดูกาลก่อนหน้านี้ได้รับความสนใจจากทั้งสองยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นหลายฤดูกาลกับลิสบอนปีกคนนี้ทำประตูและแอสซิสต์ได้ 21 ครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งเพิ่มสถิติที่น่าประทับใจใน 2 ฤดูกาลแรกของเขากับสปอร์ติ้งนอกจากนี้เขายังยิงได้ 2 ประตูในช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนมีนาคมในเกมที่โปรตุเกสถล่มเดนมาร์ก 5-2 ในยูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งถือเป็นประตูแรกของเขาให้กับประเทศของเขาในเกมที่ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่เป็นนัดที่ 10นอกจากนี้ทรินเก่ายังมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนื่องจากทีมชั้นนำของอังกฤษให้ความสนใจกับการเติบโตอันน่าทึ่งของเขาโดยบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกต่างได้รับข่าวดีที่เกี่ยวกับกองหน้าฟอร์มดีรายนี้รายงานระบุว่าเงื่อนไขการซื้อกลับที่บาร์เซโลนาใส่ไว้ในข้อตกลงขายทรินเก่าให้กับสปอร์ติ้งแบบถาวรในปี 2023 นั้นหมดอายุลงในเดือนมิถุนายน 2024 ซึ่งหมายความว่ายักษ์ใหญ่จากแคว้นกาตาลันไม่สามารถซื้อตัวนักเตะชาวโปรตุเกสกลับคืนมาด้วยราคาต่ำๆได้อีกต่อไปบาร์เซโลนาสามารถเซ็นสัญญากับทรินเก่าได้ในราคาเพียง 20 ล้านยูโรในช่วงฤดูกาล 2022 ถึง 2023 และ 25 ล้านยูโรในฤดูกาลถัดมา แต่ไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการนำเขากลับมาสู่สโมสร ปัจจุบันค่าตัวของทรินเก่าได้รับการปกป้องด้วยค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโร 50 ล้านปอนด์ และคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอลจะต้องจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวหากเซ็นสัญญากับเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากสัญญาของเขาจะสิ้นสุดลงในปี 2027 สปอร์ติ้งจึงไม่น่าจะยอมรับอะไรน้อยกว่านี้ แชมป์เก่าของโปรตุเกสกำลังพยายามรักษาทรัพย์สินที่มีค่าของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ โดยพวกเขาขายจิโอวานี่ เควนดาและดาเรโอ เอสชูโกให้กับเชลซีไปแล้ว นอกจากนี้คาดว่าวิกเตอร์ เกียวเคเรสกองหน้าตัวเก่งจะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดและอาร์เซนอล แมนยูไนเต็ดมีข้อได้เปรียบในการล่าตัวทรินเก่าอยู่แล้ว เนื่องจากปัจจุบันรูเบน อโมริม อดีตกุนซือของสปอร์ติ้งลิสบอนรับหน้าที่คุมทีมปีศาจแดง และพวกเขาก็กระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญาเสริมแนวรุกในตลาดซัมเมอร์นี้ เนื่องจากผลงานของพวกเขาในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ไม่ดีนักนอกจากนี้ทรินเกายังร่วมงานกับอโมริมที่บราก้าในช่วงเริ่มต้นอาชีพของเขา และลงเล่นให้กับกุนซือแมนยูไนเต็ดในปัจจุบันไปแล้วรวม 131 นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหวังที่ก้าวข้ามวัฒนธรรมการเซ็นสัญญากับผู้เล่นโปรไฟล์สูงด้วยสัญญาใหญ่ และเดินตามเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินกับบรูโน่ แฟร์นันด์ตั้งแต่เข้ามาถึงในปี 2020 แม้ว่าค่าจ้างของแมนยูไนเต็ดจะคิดเป็น 55% ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งถือเป็นจำนวนที่สูงและเป็นสัดส่วนที่ต่ำเป็นอันดับ 3 ในพรีเมียร์ลีก แต่สโมสรกลับประสบปัญหาใหญ่กับแนวคิดเรื่องค่าจ้างที่สูญเปล่า เช่นการจ่ายเงินให้กับผู้ที่ไม่ได้มีส่วนสนับสนุนในระดับนั้นในสนาม หรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินให้กับผู้ที่ไม่ได้มีส่วนสนับสนุนในระดับนั้นเลย มีช่องว่างสำหรับข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยเมื่อเซ็นสัญญากับนักเตะชื่อดังอย่างกาเซมิโร่หรือเจดอนซานโชพร้อมค่าจ้างมหาศาลแต่กลับทำผลงานไม่ได้ตามที่คาดหวัง แฟร์นันเป็นเป้าหมายของกระแสตอบรับที่ดีในปี 2019 จากผลงานการทำประตูและแอสซิสต์ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนแต่เนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักจากลีกระดับล่างเขาจึงไม่ได้รับสัญญาที่คุ้มค่าเท่ากับผู้เล่นชื่อดังคนอื่นๆสัญญาของกองกลางทีมชาติโปรตุเกสที่รับค่าเหนื่อย 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นแม้จะเป็นเงินที่สูงมากแต่ก็ไม่สามารถเทียบเคียงกับผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดของแมนยูไนเต็ดในขณะนั้นได้แต่แมนยูไนเต็ดยังสามารถเพิ่มค่าเหนื่อยของเขาเป็น2เท่าให้กับสปอร์ติ้งได้เมื่อเวลาผ่านไปเพียง2ปีแฟร์นันก็ได้รับรางวัลสัญญาที่มูลค่า 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แม้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมมาโดยตลอดก็ตามข้อตกลงล่าสุดลงนามในเดือนสิงหาคม 2024 ทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยรายสัปดาห์มากกว่า 300,000 ปอนด์เล็กน้อย การจะได้จำนวนนั้นมาถือเป็นการปีนป่ายอย่างหนักและดูเหมือนว่าแมนยูไนเต็ดไม่อยากจะผูกมัดตัวเองด้วยสัญญาระดับสูงสุดตั้งแต่เริ่มต้นเลยรายงานของเดียแอธเลติกเผยว่าโมเดลของบรูโน่คือสิ่งที่สโมสรต้องการเลียนแบบสำหรับสโมสรอื่นๆสัญญาฉบับล่าสุดของอามัดทำให้เงินเดือนของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่า3เท่าเป็น 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หลังจากที่เขาสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมชุดใหญ่ รายงานระบุว่าแพทริก ชีนาเซกเปเร่ดอกูเซ็นสัญญากับสโมสรด้วยค่าเหนื่อย 40,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อย้ายมาจากเลเช่เมื่อเดือนมกราคมหากนักเตะชาวเดนมาร์กรายนี้ซึ่งมีจุดเริ่มต้นที่ดีกับสโมสรแห่งนี้เขาก็จะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างไรก็ตามกลยุทธ์ดังกล่าวทำให้เกิดปัญหาในการต่อสัญญากับค็อบบี้ ไมนูกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้เคยรายงานเมื่อเดือนมกราคมว่าต้องการเซ็นสัญญามูลค่าเกือบ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญอย่างรวดเร็วแต่ความลังเลของยูไนเต็ดทำให้ไมนูเชื่อว่าเขาสามารถหาข้อตกลงที่ดีกว่าจากที่อื่นได้เชลซีเป็นหนึ่งในทีมที่ตกเป็นข่าวว่าจะสนใจเขาหากมีการขายเกิดขึ้นอาเลฮันโด การ์นาโชยังไม่ได้อยู่ในเรือลำเดียวกันเสียทีเดียวแต่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขาก็ได้รับการลงนามก่อนที่จะกลายเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอและการถกเถียงว่าสัญญาฉบับต่อไปของเขาควรจะเพิ่มเงินเดือนขึ้นมากน้อยเพียงใดน่าจะเป็นหัวข้อสำคัญในการพูดคุยใดๆก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ